ครับผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำ ให้กับ คนที่อยากจะเข้ามาเริ่มเล่นลำโพง บลูทูธ DIY นะครับอยากจะลองทำเองหรือว่า อยากจะลองฝึกทำอะไรประมาณนี้นะครับบางคนนี่พัฒนาไปจนถึงแบบว่า อาจจะไปทำขายก็ได้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับว่าการเริ่มต้นในการทำเนี่ย เราจะต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับ บางท่านที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่า ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยลองเลย ว่า ถ้าจะเริ่มทำเนี่ย เราต้องซื้ออะไรบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ด้านบนนะครับแล้วก็แผ่นเพจ ส่วนที่2จะเป็นวงจร ส่วนที่3จะเป็นลำโพงนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นแบตนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่า ในส่วนแรกนะครับที่จะต้องใช้เนี่ยก็จะมีแผ่นเพจแบบนี้นะครับ คือถ้าเราต้องการความสวยงามนะครับเราก็ซื้ออย่างนี้มันจะมีสำเร็จขายเยอะนะครับ เขาจะ ทำด้านบนเป็นโลโก้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ เวลาซื้อเนี่ยเรา ต้องดูนะครับว่า เราใช้วงจรรุ่นไหน นะครับเราก็ดู วงจรจะมีบอกอยู่ตรงมุมนี้นะครับว่าตัวนี้ ใช้ tb21 นะครับอันนี้เป็นวงจรตัวอย่างที่เรามานะครับ ก็ บนเพจเนี่ยมันจะมี ช่องชาร์จ AUX แล้วก็ชุดวงจรตะวางตรงนี้นะครับ5ปุ่ม อันนี้ตัวเช็คแบตนะครับไฟวัดแบตแล้วก็สวิตช์ on off นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนรูรอบๆนี้จะเป็นรูสำหรับเจาะยึดนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับวิธีการประกอบเจาะยึดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำคลิปออกมานะครับ คอยติดตามช่องนี้ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บนเพจทั้งหมดนะครับ อันนี้ เป็นสาย AUX ที่จะต้องมีนะครับต้องใช้กับช่องตรง นี้นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟวัดแบตนะครับมีหลายรูปแบบนะครับตัวนี้ เป็นไฟ4ดวงนะครับ ใส่ตรงนี้ นะครับ อันนี้สวิตช์ on off นะครับ on off ก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นเหมือนกันนะครับลองเลือกซื้อดูได้ เดี๋ยวลิงก์ที่สำหรับกดซื้อของสั่งของนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ มีสวิตช์นะครับก็อยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้จะเป็น ช่อง DC Charge นะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ วิธีการต่อเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้คือปุ่ม ปุ่มเช็คแบตนะครับ ปุ่มเช็คแบตก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงเช็คนี่นะครับ อันนี้เป็นหมุดสำหรับยึดหูหิ้วนะครับ ยึดหูหิ้วข้างตู้นะครับถ้าเป็นตู้ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าไซส์ใหญ่เราก็จะใช้เป็น หูจับที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็5ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไม่ใช่สวิตช์นะครับตัวที เป็น volume นะครับ ใส่เพื่อความสวยงามนะครับถ้าปกติเนี่ย เวลาที่เราซื้อพวกวงจรนะครับมันก็จะให้มา เป็นสีเงินเงินนะครับอาจจะ บางท่านอาจจะคิดว่ามันไม่ค่อยสวยหรือว่าอาจจะชอบเป็นสีดำสีทองนะครับก็มีนะครับก็ จะวางอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ประมาณนี้เวลาใส่มันจะออกมาหน้าตานั้นก็คลิปนี้สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับบางท่านเนี่ยที่เขาประกอบเป็นแล้วเขาก็อาจจะ รู้หมดแล้วนะครับ <laughs> เราไม่ว่ากันนะครับ ก็อันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนที่1ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นแผงวงจรนะครับ แผงนี้ เราเลือกใช้เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า zktb21 นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ทางเข้าด้านนี้จะเป็นไฟ DC นะครับอันนี้เขาจะบอกว่า DC 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ ช่องต่อที่ต่อจากชุดไฟมานะครับก็จะเป็น S บวก S ลบเนี่ยก็จะใส่ลำโพง sub นะครับลำโพง sub หรือว่าลำโพงเบส นั่นเองนะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ ส่วนที่เป็น R R L L นี่นะครับ R บวก R ลบนี่ก็คือตามขั้วลำโพงนะครับจะเป็นลำโพงข้างขวา ลำโพงข้างซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น AUX in นะครับสำหรับใช้กับสายเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่2นะครับส่วนวงจรเนี่ย รู้สึกว่า tb21 เนี่ยจะมีทั้งหมด เท่าที่เคยเห็นนะครับ น่าจะมีประมาณ 3-4 รุ่นนะครับ ยังไงเดี๋ยว เราจะมาแยกย่อยแล้วก็ทดสอบวงจรกัน ทีละตัวเลยนะครับอีกสำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจบไปแล้วนะครับส่วนที่2ทีนี้มาถึงส่วนที่3นะครับที่จะใช้ กับแผ่นเพจแล้วก็วงจรชุดนี้นะครับ แล้วก็ ในชุดลำโพงชุดนี้นะครับนี่ก็จะมีลำโพงนะครับ ชุดลำโพงชุดนี้จะทำได้ทั้งตู้เปิดและก็ตู้ bandpass นะครับสำหรับใครที่ สนใจจะทำเป็นตู้ bandpass นะครับเราก็ใช้ลำโพงชุดนี้ก็ได้นะครับก็คืออันนี้แค่แนะนำนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปสั่งซื้อเนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูใน ร้านขายอีกทีนะครับจะขายตาม Facebook หรือว่าใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ ก็เอาจากเสียงแหลมก่อนเลยนะครับเสียงแหลมก็ อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ tweeter นั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น2 นิ้วของ เขาเรียกว่า2นิ้ว HK นะครับแต่ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เป็นโดมผ้านะครับ จะให้เสียงที่ไม่บาดหูมากนะครับแต่ก็ แรงพอใช้ได้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะมีบอกอยู่ว่า 4 โอห์ม 20 วัตต์นะครับประมาณนี้ แล้วก็ เสียงแหลมเนี่ยจะต้องมี C ด้วยนะครับ บางคนเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะใช้เป็น C ตัวเดียวก็ได้หรือจะใช้เป็นวงจรที่เขาเรียกว่า Crossover Network ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในคลิปต่อๆไปอันนี้จะเป็นพื้นฐานก่อน ก็เป็นตัว C นะครับใส่ตรง สายบวกนะครับใส่คอมไปที่สายบวกนะครับ เพื่อกันไม่ให้ลำโพงแหลมขาดนะครับแล้วก็กรองเสียงออกมา ตัวนี้ที่เราใช้นะครับจะเป็นค่า 3.3 ไมโครฟารัดนะครับ 3.3 ไมโครอันนี้กล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเห็นแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเสียงแหลม เสียงกลางตัวนี้เป็น3นิ้วนะครับเพราะว่าตู้ที่เราเอามาประกอบเนี่ยมันเป็นไซส์3นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลาง4โอห์ม10 วัตต์นะครับ เวลาสั่งซื้อนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าออร่านะครับ ก็ จะให้เสียงกลางที่ค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็ รู้สึกตัวที่นิยมใช้จะมี LG Aura นะครับแล้วก็จะมียี่ห้อที่แพงๆขึ้นไปก็มีแต่นี่คือยี่ห้อที่มันถูกๆหน่อยนะครับ LG Aura นะครับ LG จะติดมีเบสนิดๆนะครับ Aura ก็จะติดกลางชัด แหลม นิดนึงอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพง sub นะครับ ลำโพง sub ที่สำหรับที่จะมาต่อช่องที่เขียนว่า S บวก S ลบนะครับอันนี้ถ้าเป็นมือใหม่ก็ดูไว้เลยนะครับ S บวก S ลบนะครับก็เป็นไซส์6นิ้วนะครับ 6.5 นิ้วประมาณนี้ อันนี้คือพื้นฐานของการประกอบเลยนะครับ จะเลือกใช้เป็น7นิ้ว8นิ้วหรือว่า 5.2 ก็ได้นะครับบางคนก็ ชอบทำตู้เล็กๆนะครับก็อาจจะใช้เป็น 5.2 นะครับ ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ บังเอิญว่าชุดนี้นะครับเราทำการประกอบมาแล้วนะครับ ประกอบมาแล้วก็จะเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็มี อันนี้เราซ้อนไว้2ชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้แอมมันเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าก้อนไม่ใหญ่มากก็จะประมาณนี้ ส่วนของแบตเนี่ยจะมีชุดแบตนะครับ ตัวล็อกนะครับ การประกอบเนี่ยไปหาดูได้ตามคลิปใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชำนาญมากนะครับ ก็สั่งซื้อเอาก็ได้นะครับ ใน ออนไลน์เนี่ยมีหมดเลยทั้งเฟซทั้ง Shopee Lazada นะครับ ก็นี่นะครับก็จะต่อมาเป็นอย่างนี้ อันนี้เราต่อแบบ พื้นๆนะครับ เราไม่ได้มีเครื่องยิงสปอตนะครับ มันก็จะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเวลาที่เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องหุ้ม ท่อหดสีฟ้าๆอีกทีนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือชุดแบตเตอรี่ แบตชนิดนี้นะครับ การต่อแบบนี้นะครับ เรา เรียกว่าการต่อแบบ 5S นะครับ แล้วก็มี ชุดนี้เป็น BMS สำหรับชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาที่ใช้เนี่ยถ้าเพื่อความสะดวกนะครับ ให้ซื้อ ขั้วต่อแบบนี้มาด้วยนะครับ มันจะเรียกว่าขั้ว XG60 นะครับ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวผู้ ตัวเมียก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือที่ชาร์จนะครับ อันนี้ผมก็ต่อไว้สำหรับ ลองครับ ลองชาร์จ ครับ ต่อสำหรับลองชาร์จก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นอกจาก4อย่างนี้นะครับ นอกจาก4ส่วนนี้เนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นตู้นะครับ ตู้เนี่ย เราจะใช้เป็น bandpass ก็ได้นะครับ หรือว่าตู้เปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ bandpass ก็จะออกแน่นหน่อยนะครับ แรงแล้วก็แน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ตู้เปิดเนี่ย มันก็จะได้เสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่ม แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ สำหรับคลิป พื้นฐานการใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับ ทำลำโพงบลูทูธ DIY นะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยว ถ้ามีอะไรที่เพื่อนๆอยาก รู้มากกว่านี้นะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ลากัน ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่แล้วเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับผม VD Channel นะครับ